สวัสดีทุกคนนะครับ พบกับผม hossalonso ครับในช่อง YouTube นี้นะครับ มาพูดคุยเรื่องราวเกี่ยวกับลิเวอร์พูลกันเช่นเคยนะครับ และเนื้อหาในคลิปนี้วันศุกร์ที่ ยี่สิบ มิถุนายนนะครับนำเอาข่าวสารลิเวอร์พูลในรอบวันมาอัปเดตให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน เช่นเคยนะครับ วันนี้มีข่าวเรื่องของกองหลังล้วนๆเลยครับ แต่อาจจะมาตบท้ายเรื่องของอเล็กซานเดอร์ อิซัคนิดนึงครับ แล้วก็อัปเดตข่าวเล็กๆน้อยๆครับ แต่ประเด็นในวันนี้ก็คือหลักๆ เรื่องของกองหลังทั้งขาเข้าแล้วก็ขาออกนะครับ ก่อนจะเข้าสู่เนื้อหาในคลิปนี้นะครับ รบกวนกดไลค์และก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับผมเช่นเคยนะครับ เรื่องของกองหลังครับมาเริ่มที่จารุควอนซ่ากันดีกว่าครับ สื่อหลากหลายสื่อไม่ว่าจะเป็น The Athletic หรือว่าทาง Fabrizio Romano สื่อต่างๆที่เป็นสื่อหลักนะครับ รายงานตรงกันเลยครับว่าตอนนี้จารุควอนซ่า กำลังจะย้ายออกจากลิเวอร์พูลเรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่งแม้ตอนนี้เนี่ยตามรายงานนะครับที่ผมจะหยิบยกจาก The Athletic แล้วกันนำโดย David Ornstein นะครับเขาบอกว่าแม้จะยังไม่มีข้อเสนอที่ ยื่นเข้ามาอย่างเป็นทางการเลยครับ แต่การเจรจาเนี่ยมันเป็นไปได้ด้วยดีครับ คาดว่าค่าตัวของควอนซ่าที่จะย้ายไปอยู่กับไบเออร์เลเวอร์คูเซนอยู่ที่ สี่สิบ ล้านยูโรนะครับ ตีเป็นเงินปอนด์ก็อยู่ที่ราวๆ สามสิบสี่ ล้านปอนด์นะครับ ซึ่งคาดว่าเงื่อนไขส่วนตัวของนักเตะเนี่ยจะไม่เป็นอุปสรรคแต่อย่างใดนะครับสำหรับควอนซ่าก็ตกเป็นข่าวกับเลเวอร์คูเซ่นมาสักระยะหนึ่งแล้วครับ สักประมาณ สอง อาทิตย์ สอง สัปดาห์ที่ผ่านมาก็สืบเนื่องจากในช่วงการเจรจาที่ลิเวอร์พูลจะคว้าฟลอเรนเวียสนั่นแหละ แต่ต้องยืนยันแล้วก็บอกอีกทีว่าดีลของควอนซ่าจะไม่ได้เกี่ยวอะไรกับทางดีลของฟลอเรนเวียสเลยนะครับเวียสเนี่ยจบไปแล้วครับ แล้วเวียสเองก็กำลังเนี่ยมาถึงที่ประเทศอังกฤษกำลังจะตรวจร่างกายกับลิเวอร์พูลและจะ ประกาศอย่างเป็นทางการกับการเป็นนักเตะใหม่ของลิเวอร์พูลส่วนควอนซ่าตอนนี้ ทำภารกิจในศึกยูโร ยู ยี่สิบเอ็ด ชิงแชมป์ยุโรปนะครับ ก็ตอนนี้ก็ติดต่อกับทางเลเวอร์คูเซ่นแหละ แล้วก็น่าจะไป เอ่อเล่นที่นั่นนะครับ ตาม รายงานที่สื่อต่างๆเขารายงานมานะครับลิเวอร์พูลปีก่อนก็ได้รับความสนใจจากนิวคาสเซิลเหมือนกันสำหรับในตัวควอนซ่า แล้วก็ตั้งราคาของควอนซ่าอยู่ที่ราวนี้ครับ สามสิบถึงสี่สิบ ล้านปอนด์ และตอนนี้ก็น่าจะตกผลึกมาแล้วแหละ ค่าตัวที่ สามสิบสี่ ล้านปอนด์นะครับสำหรับควอนซ่านะครับ คือควอนซ่าเองอ่ะก็ ไม่ได้เป็นนักเตะที่ลิเวอร์พูลจะเออวางแผนที่จะขายในซัมเมอร์นี้เลยนะครับ แต่เมื่อมันมีข้อเสนอนี้เข้ามาประกอบกับมันมีดีลดีลหนึ่งถ้าปล่อยควอนซ่าไปแล้ว คนที่จะเข้ามาแทนเนี่ย มันมีโอกาสที่จะเป็นคนนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาเล่ารายละเอียดต่อให้ฟัง ซึ่งไอ้นักเตะคนนี้เนี่ยที่ ลิเวอร์พูลกำลังตกเป็นข่าวให้ความสนใจมีดีกรีเป็นตัวหลักทีมชาติอังกฤษเลยนะครับ มาพูดถึงควอนซ่าก่อนดีกว่าต้องยอมรับว่าในฤดูกาลที่แล้วตัวเขาก็ไม่ได้รับโอกาสลงเล่นต่อเนื่องมากนักนะครับแต่ถ้าย้อนไปเมื่อสองฤดูกาลที่แล้วสมัยยุคของเยเกนคล็อปควอนซ่าได้รับโอกาสเพียบเลยครับและเป็นนักเตะที่มีฝีเท้าโอเคนะสำหรับตัวผมผมมองว่าควอนซ่าเป็นกองหลังที่ดีคนหนึ่งอายุตอนนี้ยี่สิบสองปีเขาเติบโตมาตั้งแต่อายุยี่สิบปี ทำผลงานให้เยเกนคล็อปประทับใจในช่วง pre-season ที่สหรัฐอเมริกา หลังจากนั้นมาเขาก็ซ้อมกับทีมชุดใหญ่ได้เรียนรู้จากทางเฟอร์จิลฟานไดหรือกระทั่งอิบราฮิมาโกนาเต้ แล้วพอมาฤดูกาลที่แล้วเขาเจอเรื่องของฟอร์มการเล่นแต่ตัวเขาเป็นนักเตะที่มีทัศนคติเชิงบวกมากๆครับเขาพร้อมที่จะสู้เขาไม่เคยจะยอมแพ้แล้วก็ศึกษารายละเอียดของเอ่อนักเตะเก่าๆเพื่อให้ตัวเองเนี่ย เป็นแบบอย่างแล้วก็จะเดินเอ่อพัฒนาฝีเท้าต่อไปแต่ตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่าโอกาสของควอนซาที่ย้ายออกไปมีสูงครับตัวเขาอายุยี่สิบสองแล้วอยากมีชื่อติดทีมชาติอังกฤษในการไปเล่นฟุตบอลโลกฉะนั้นแล้ว ทางเดียวที่จะ ทำให้ควอนซามีโอกาสติดทีมชาติชุดใหญ่นะครับคือการได้ลงเล่นแบบสม่ำเสมอครับ นี่ก็คืออนาคตของควอนซาครับเขาเลือกแบบนี้ครับแล้วลิเวอร์พูลเองก็ต้องเอ่อปล่อยให้นักเตะได้มีทางเดินของ เอ่อตัวเองต่อไป สำหรับค่าตัวของควอนซาที่เลเวอร์คูเซ่นจะ คว้าตัวไปเนี่ยก็ถือว่าเป็นสถิติใหม่ของสโมสรห้างขายยาเลยนะครับ ของเดิมเนี่ย เป็นของนักเตะอย่างเคริมเดมิบายนะครับที่ตอนนั้นย้ายจากฮอฟเฟนไฮม์มาอยู่กับเลเวอร์คูเซ่นในปี สองพันสิบเก้า ตอนนั้นค่าตัวตีเป็นยูโร สามสิบสอง ล้านยูโรครับตีเป็นเงินปอนด์ก็ ยี่สิบเจ็ดจุดหนึ่ง ล้านปอนด์นะครับ ทีนี้มาดูรายงานจากฝั่งโรมาโน่ดีกว่าโรมาโน่บอกว่าควอนซ่าตกลงเงื่อนไขกับทางเลเวอร์คูเซ่นแล้วนะครับเขาบอกว่าควอนซ่าได้ตกลงเงื่อนไขส่วนตัวกับเลเวอร์คูเซ่นในทางวาจานะครับแล้วก็ คาดว่าค่าตัวอยู่ที่ราวสามสิบล้านปอนด์เนี่ยเลยครับแล้วก็บวกโบนัสอื่นๆตามเงื่อนไขนะครับ ขณะเดียวกัน มาต่อเนื่องนะครับเรื่องของกองหลังนะครับ มาร์เกฮีครับจริงๆภาษาอังกฤษจะเรียกสั้นๆว่าประมาณมาร์เกนะครับอาจจะอ่านเกฮีแล้วกันเพื่อเป็นเป็นภาษาเขียนตามที่เขียนในภาษาไทยนะครับ รายงานจาก The Telegraph ครับนำโดยคริสบัสคอมนะครับคนนี้เนี่ย ถือว่ามีความน่าเชื่อถือครับเป็นนักข่าวสายลิเวอร์พูลมีเป็นนักข่าวรุ่นใหญ่และของทาง เอ่อ The Telegraph เขารายงานว่าลิเวอร์พูลเนี่ย ได้ชายตามองมาร์คเกฮีนะครับกองหลังของคริสตัลพาเลซหลังจากที่ขายจากเอ่อจาเรลควอนซ่าไปแล้ว ลิเวอร์พูลขายให้กับควอนซ่าเนี่ยก็ประมาณสามสิบล้านปอนด์แต่ทีนี้ถามว่ามาร์เกราคาเท่าไหร่ใน ข้อมูลยังไม่ได้บอกนะครับแต่ทีนี้สัญญาของมาร์เกฮีเนี่ยเหลืออีกเพียงแค่หนึ่งปีเท่านั้นครับ แล้วทางคริสตัลพาเลซเนี่ยก็ไป ดึงกองหลังคนใหม่ เข้ามานะครับซึ่งกองหลังคนนั้นน่ะก็มาจากลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับชื่ออุสมานเดียมองเดนะครับคนนี้ก็ไม่ใช่ลีกเอิงฝรั่งเศสขออภัย มาจากสปอร์ติ้งลิสบอนเป็นคู่หูของอิกนาซิโอกอนซาโลอ่ะที่เคยมีข่าวกับลิเวอร์พูลจริงๆไออุสมานไอเดียมองเดเนี่ยก็อยู่ใน list ที่ ผมเคยเห็นข่าวแวบๆเหมือนกันเหมือนทาง The Athletic เขาเคย list รายชื่อมาว่าใคร ที่น่าสนใจบ้างในเรื่องของกองหลังอายุน้อยๆแล้วลิเวอร์พูลควรจะให้ความสนใจก็มีชื่อของไออุสมานเดียมองเดเนี่ยก็เป็นคู่หูของกอนซาโลอิกนาซิโอนะครับแต่ตอนนี้คริสตัลพาเลซก็กำลังจะได้ตัวไปแล้วกำลังเจรจากับทางสปอร์ติ้งลิสบอนอยู่ ส่วนทางมาร์คเกฮีนะ สัญญาของเขากับพาเลซอย่างที่เรียนไปคือ เหลือปีเดียวแต่ทีนี้พาเลซก็ยังหวังว่าจะได้ค่าตัวของมาร์คเกฮีเนี่ยในก้อนใหญ่ระดับหนึ่ง พวกเขาเคยปฏิเสธข้อเสนอของท็อตแนมฮอสเปอร์มาแล้วในราคาห้าสิบห้าล้านปอนด์รวม add-on สิบห้าล้านปอนด์แล้วนะครับ ตอนนั้นสเปอร์ให้ความสนใจแต่พาเลซไม่ขายครับ และตอนนี้เนี่ยกับสัญญาที่เหลืออีกหนึ่งปีและยังไม่มีแนวโน้มที่จะขยายสัญญาออกไปนะครับอันนี้ตามรายงานของทางเทเลกราฟนะครับ ซึ่งถามว่าค่าตัวของมาร์คเกฮีเท่าไหร่ผมว่าก็ไม่น่าจะน้อยกว่าทางจาเรลคอนซ่าหรอกมากกว่าสามสิบล้านปอนด์อยู่แล้ว ทีนี้มันจะคุ้มไหมล่ะกับการที่ลิเวอร์พูลจะดึงมาร์คเกฮีเข้ามาอันนี้มาวิเคราะห์กันเลยเป็นว่าเฮ้ยปล่อยคอนซ่าไปแล้วมาร์คเกฮีล่ะยังไง ถ้าเทียบประสบการณ์ระหว่างสองคนนี้เกฮีเหนือกว่าแน่นอนครับเป็นตัวหลักทีมชาติอังกฤษเป็นกัปตันทีมของคริสตัลพาเลซผ่านประสบการณ์การเล่นในเวทีพรีเมียร์ลีกมาแบบโชกโชนเลยครับอายุ กำลังจะเข้าสู่ยี่สิบห้าปีครับ แต่เรื่องของสรีระร่างกายเนี่ยผมมองว่าเป็นจุดด้อยจุดเดียวแล้วกันในตัวของมาร์คเกฮีคือสูงเพียงแค่หกฟุตเท่านั้นครับหนึ่งร้อยแปดสิบสองก็อาจจะเป็นส่วนสูงที่ ค่อนข้างจะเล็กไปหน่อยสำหรับเซนเตอร์ฮาฟแต่เขามีอย่างอื่นที่ทดแทนในเรื่องของการเข้าปะทะที่หนักหน่วงเรื่องของความเร็วการอ่านเกมรวมถึงเป็นนักเตะในฤดูกาลล่าสุดเนี่ยจากเดิมแบบผมมองว่ามาร์คมาร์คเกฮีเนี่ยเป็นนักเตะที่ไม่ได้มีเรื่องของจุดเด่นการผ่านบอลนะแต่ฤดูกาลที่แล้วเนี่ยเขามีเปอร์เซ็นต์ในการผ่านบอลไปยังแดนหน้าดีทีเดียวนะครับดีกว่าเฟอร์จิลฟานไดค์อีกครับในเปอร์เซ็นต์นะคิดเป็นอัตราเปอร์เซ็นต์ และเขาก็พัฒนาฝีเท้าขึ้นมาได้แบบชัดเจนมากครับสำหรับมาร์คเกฮี ควอนซ่าสามสิบล้านปอนด์มาร์คเกฮีควรจะราคาเท่าไหร่ ผมมองว่าอยู่ที่ ราวๆสี่สิบล้านปอนด์กำลังดีสวยๆเลยสำหรับ สัญญาที่เหลืออีกหนึ่งปีแต่ถ้าแตะไปห้าสิบล้านปอนด์ก็ต้องมาดูอีกทีว่าลิเวอร์พูลจะเอาอย่างไรแต่ ถ้าหักลบกลบอะไรไปแล้วเนี่ย ก็เหมือนเราจ่ายส่วนต่างมาร์คเกฮีอยู่ที่ประมาณสิบ สิบถึงสิบห้าล้านปอนด์อะไรประมาณนี้กับค่าตัวของเกฮีอันนี้คือค่าตัวที่ผมเอ่อวิเคราะห์เองนะครับว่าเกฮีควรจะมีค่าตัวเท่าไหร่ ถามว่าเข้ามาแล้วจะเป็นอย่างไรล่ะโอ้โหใช้งานได้เลยครับประสบการณ์เพียบ และจะ กลายเป็นทางเลือก ถ้าหากอิบราฮิมาโกนาเต้เกิดไม่ต่อสัญญานะครับ อิบราฮิมาโกนาเต้เหลือสัญญาอีกหนึ่งปีเช่นเดียวกันแล้วก็การต่อสัญญายังไม่เกิดขึ้นมาร์เกฮีเข้ามาแล้วแน่นอนจะสร้างความกดดันให้กับ อิบราฮิมาโกนาเต้ซึ่งเอาจริงๆคุณภาพสองคนนี้ เหลื่อมๆกันอยู่ ผมไม่สามารถบอกได้หรอกว่าใครดีกว่าใครแต่ จะจะชัดเจนมากกว่าควอนซ่ากับโกนาเต้แล้วกันแต่พอมาเป็นมีมาร์คเกฮีเข้ามาโหคุณภาพระหว่างโกนาเต้กับมาร์คเกฮี นี่ผมว่าเบียดเสียดสีเลยครับสามารถที่จะเป็นตัวจริงได้สบายเลยสำหรับสองคนนี้เมื่อใครเป็นตัวจริงก็สามารถยึดตำแหน่งลิเวอร์พูลได้ จะเป็นทางเลือกในอนาคตยาวๆเลยครับสำหรับมาร์คเกฮีถ้าเข้ามาอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับ แล้วก็โกนาเต้ ลิเวอร์พูลก็จะเหมือนเป็นการ ตั้งธงกับโกนาเต้เฮ้ยถ้าคุณไม่ต่อสัญญาไม่เป็นไรนะเรามีมาร์คเกฮีที่ เข้ามาแล้วเนี่ยที่พร้อมจะเข้ามาเป็นตัวจริง ก็เนี่ยนี่ก็คือเรื่องของการต่อสัญญาระหว่างกับอิบราฮิมาโกนาเต้นะครับ นี่ก็คือเรื่องในเรื่องของกองหลังนะครับที่นำมาหยิบยก เออมาพูดคุยกันทีนี้ก็เหลือให้การเจรจาครับไปพูดคุยกับคริสตัลพาเลซในเรื่องของค่าตัวแล้วก็กระแสตอนนี้มาแรงมากสำหรับมาร์เกฮีกับลิเวอร์พูลนะครับและพาเลซเองอย่างที่เรียนไปก็ไป ติดต่อกับทางไอเดียมองเด้ จากสปอร์ติ้งลิสบอนและถ้าดึงเข้ามาก็คงจะเป็นตัวแทนของมาร์เกฮีเนี่ยแหละ แล้วรายงานของดิเทเลกราฟเขาว่าไงอีกบ้างครับเขาบอกว่า ถ้าในเรื่องของ เกฮีนะก็มีประมาณนี้ครับเราจะมีพูดถึงจาเรลควอนซ่าเขาบอกว่าลิเวอร์พูลเนี่ยไม่เต็มใจจะขายควอนซ่าครับแต่การบริหารจัดการจัดการเรื่องงบซื้อขายนะพวกเขาก็ต้องดูกันอีกทีครับ แล้วก็ จริงๆแล้วพวกเขาก็จำเป็นต้องหากองหลังที่อาจจะมาเป็นตัวแทนระยะยาวของเฟอร์จิลฟานไดเช่นเดียวกันมาร์เกฮีก็เป็นเซนเตอร์แบ็กเท้าขวาที่ เล่นฝั่งซ้ายได้ได้แบบดีเลยนะครับกับการเล่นที่พาเลซเขาก็ยืนเป็นเซนเตอร์ฝั่งซ้ายนี่นะครับแต่ถนัดขวานะแล้วก็ผลงานเนี่ยก็ถือว่าเป็นตัวท็อปของเอ่อพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมือนกัน ต่อมานะครับมาพูดคุยเรื่องของฟลอเรนวิสครับก็มีการอัปเดตจากฟลอเรนแพทเทนเบิร์กนะครับก็บอกว่าเรสเนี่ยจะขั้นตอนที่หนึ่งก็ผ่านการตรวจร่างกายแล้วครับขั้นตอนที่สองก็จะเดิน ตามมาพรุ่งนี้ก็คือเซ็นสัญญากันกับการเป็นนักเตะกับลิเวอร์พูลไปอีกห้าปีนะครับ ส่วนเรื่องของผู้รักษาประตูอีกหนึ่งคนครับเวติสลาฟยารอสไปแล้วนะครับไปอาร์แจ็กซ์ตอนนี้ ฮาวิเดวีครับดาวรุ่งนายด่านของลิเวอร์พูลเนี่ย กำลังจะย้ายไปเล่นให้กับครอรี่ทาวน์ในลีกทูแบบยืมตัวตลอดทั้งฤดูกาลนะครับโดยก่อนย้ายทีมเนี่ยลิเวอร์พูลพยายามจะเซ็นสัญญาฉบับใหม่กับเดวิสครับเหมือนที่เคยทำกับยารอสเนี่ยแหละ แล้วก็ต้องดูว่าทาง เอ่อเดวิสเนี่ยจะตัดสินใจอย่างไรจะต่อสัญญาเหมือนยารอสไหมส่วนดาวรุ่งไอซัคโมแรนนะครับดาวรุ่งวัยสิบหกปีก็ปฏิเสธ เอ่อทุนการศึกษาที่ลิเวอร์พูลยื่นให้ในการเป็น scholarship แล้วกันอายุสิบหกปีคือลิเวอร์พูลเนี่ยจะมีทุนการศึกษาให้กับผู้เล่นที่เอ่อยังอยู่ในระดับ academy ครับ แต่ทางไอซัคโมแรนเนี่ยเหมือนจะได้รับข้อเสนอจากทีมอื่นๆแหละเลยปฏิเสธ เอ่อข้อ เสนอจากลิเวอร์พูลไอซัคโมแรนนี่เป็นกองหลังนะครับแล้วก็ เล่นได้ดีมากกับทีม ยู สิบแปด นะครับ แล้วก็เคยเป็นกัปตันทีมชาติอังกฤษชุดเยาวชนด้วยก็น่าเสียดายเหมือนกันสำหรับไอซัคโมแรนนะครับที่ตัดสินใจอำลาสโมสร ส่วนเรื่องของอูโกเอกิติเก้ครับเดี๋ยวจะมาฝากกันเล็กๆน้อยๆแล้วกันมี การพูดของฟาบริซิโอโรมาโนใน YouTube แต่พูดแบบสั้นๆนะครับพูดเกี่ยวกับลิเวอร์พูลคือเขาพูดเอกิติเก้เนี่ยยาวแหละก็พูดถึงทีมอื่นๆว่าเชลซี เออเคยยื่นเอ้ยเคยไปสอบถามแล้วก็โดนตอบกลับมาว่าค่าตัวของเอกิติเก้เนี่ยหนึ่งร้อยล้านยูโรทีนี้เชลซีก็ไปใช้ตามมองทางชูอัลเปโด แล้วก็รวมถึงนิวคาสเซิลก็ให้ความสนใจทางชาเปโดแมนยูก็เป็นทีมที่ไปขอข้อมูล ขอโปรไฟล์จากเอเจนต์เอกิติเก้ว่าเป็นไปได้ไหมอะไรแบบนี้ส่วนลิเวอร์พูลล่ะเป็นยังไงทาง โรมาโน่บอกว่าลิเวอร์พูลก็ ให้ความสนใจทางเอกิติเก้เช่นกันและเอกิติเก้ก็เป็นหนึ่งใน นักเตะรายชื่อที่ลิเวอร์พูลสนใจนะครับ ในเรื่องของค่าตัวกองหน้าเนี่ยระยะหลังมาผมพูดไปละก็เรื่องของอิซัคจะไม่ลงรายละเอียดอะไรมากมายนะครับว่าเอ้ยลิเวอร์พูลอะไรเท่าไหร่แต่จะมีความเห็น ผู้สื่อข่าวของลิเวอร์พูลเอ็กโคกันสามคนครับมีพอลกอสมีเอียนดอยแล้วก็มีโจริมเมอร์นะครับที่พูดถึง ดีลดีลเนี้ยว่ามันจะเป็นไปได้ไหมลิเวอร์พูลมีสถานการณ์อย่างไรกับการที่จะคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซัคนะครับ มาฟังความเห็นของพอลกอสกันก่อนดีกว่าดีไหมมาเริ่มกันที่พอลกอสนะครับเขาบอกว่าหากลิเวอร์พูลจะมีการเสริมทัพแบบในฝันนะครับในซัมเมอร์นี้อีกสักหนึ่งคน ชื่อของอิซัคคือเป้าหมายที่สมบูรณ์แบบครับกองหน้าทีมชาติสวีเดนรายนี้เป็นหนึ่งในกองหน้าที่ดีที่สุดของพรีเมียร์ลีกครับในฤดูกาลที่ผ่านมามีแค่ซาลาห์เท่านั้นคนเดียวเลยครับที่ยิงประตูได้มากกว่าทางอิซัคนะครับผลงานระดับ ของอิซัคเนี่ยก็พานิวคาสเซิล ไปเล่นเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกอีกครั้งหนึ่งครับและลิเวอร์พูลก็ให้ความสนใจที่จะดึงเข้ามาแต่มันก็เป็นเรื่องยากนะเพราะว่า ด้วยสถานการณ์เงินของนิวคาสเซิลเองหรือว่าเอ่อ โปรเจกต์ของนิวคาสเซิลกับการต่อยอดไปเวทีแชมเปี้ยนส์ลีกก็มันยังมีอยู่ทำให้นิวคาสเซิลก็ไม่ได้มีความจำเป็นจะขายอะไร พูดถึงกฎ พี เอส อาร์ ของทางนิวคาสเซิลนะครับปีที่แล้วนิวคาสเซิลต้องพยายามทำแบบฉุกเฉินครับเพื่อให้ผ่านเกณฑ์ไอ้กฎกำไรและความยั่งยืนของพรีเมียร์ลีกนะครับโดยตอนนั้นแอนโทนีกอร์ดอนก็ตกเป็นข่าวกับลิเวอร์พูลเหมือนกันแต่สุดท้ายพวกเขาก็ขายเอลเลียตแอนเดอร์สันให้กับฟอเรสต์ขายยาคุนบ้ามินเตให้กับไบรตันแล้วก็ผ่อนคลายในเรื่องนี้ได้พอสมควรเลยครับและตอนนี้ถามว่านิวคาสเซิล ยังติด ในเรื่องของ พี เอส อาร์ หรือไม่ต้องบอกว่าตอนนี้นิวคาสเซิลดีขึ้นเยอะนะครับกับการที่จะ ผ่านข้อบังคับของกฎ พี เอส อาร์ นะครับ แล้วคำถามที่ว่าอิซัคจะมีค่าตัวเท่าไหร่ครับ ทางพอกอสบอกว่า ในซัมเมอร์นี้ลิเวอร์พูลเพิ่งทุ่มเงินไปหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์เพื่อคว้าตัวเวียสนะครับแล้วก็อีกยี่สิบเก้าล้านปอนด์ในค่าตัวของเจเรมี่ฟริมปงแล้วก็กำลังเจรจากับทางมิลอสเคอร์เคสซึ่งคาดว่าค่าตัวอยู่ที่ราวสี่สิบห้าล้านปอนด์นั่นหมายความว่าหากจะเดินหน้าคว้าตัวอิซัคก็จำเป็นต้องมีการขายนักเตะออกไปก่อนเพื่อระดมเงินให้เพียงพอสำหรับดีลที่จะโน้มน้าวให้นิวคาสเซิลยอมเปิดโต๊ะเจรจา แน่นอนว่าอิซัคจะเป็นตัวเลือกอันดับหนึ่งสำหรับแฟนบอลส่วนใหญ่แล้วที่ต้องการเห็นกองหน้าหมายเลขเก้าคนใหม่ของลิเวอร์พูลแต่ราคามันก็สูงตามเนื้อผ้าเลยครับ แต่ถ้าหากว่าอิซัค ไม่ได้อยากย้ายทีมหรือว่าอยากต้องการอยู่กับนิวคาสเซิลอยู่มันก็เป็นเรื่องยากที่ลิเวอร์พูลจะยื่นข้อเสนอไปเว้นแต่ว่า จะมีสัญญาณจากอิซัคว่าตัวเขาเนี่ยอยากย้ายมาอยู่กับลิเวอร์พูลนะครับ ต่อมาเอียนดอยครับว่ายังไงบ้างครับกับอิซัคครับเขาบอกว่าความจริงก็คือลิเวอร์พูลเนี่ยจับตาดูอิซัคมาสักระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่โอกาสในการคว้าตัวเนี่ยถูกมองว่าเป็นไปได้น้อยครับเพราะค่าตัว อาจพุ่งถึงหนึ่งร้อยล้านปอนด์ขึ้นไปครับ แล้วการที่ลิเวอร์พูลเนี่ยกำลังจะจ่ายหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์ให้กับฟลอเรนเวียสก็ดูเหมือนว่าจะเปลี่ยนทิศทางไปพอสมควรไม่ใช่ว่าลิเวอร์พูลเนี่ยจะสามารถทุ่มเงินระดับนั้นได้อีกครั้งได้ทันทีนะครับเพราะยังต้องพึ่งรายได้จากการขายนักเตะอีก แต่สิ่งที่แน่ชัดก็คือ เอฟ เอส จี เนี่ยเริ่มเปิดไฟเขียวให้กับดีลนี้ แบบดีลที่เป็นแบบดีลมหึมาดีลมหาศาลเนี่ย เอฟ เอส จี เขาพร้อมที่จะให้ไฟเขียวในการทุ่มเงินซื้อนะครับ อย่างไรก็ตามครับด้วยอิซัคที่กำลังจะอายุครบ ยี่สิบหก ปีในเร็วๆนี้เนี่ยก็กำลังจะถึงจุดที่ เอฟ เอส จี อาจจะลังเลว่าอายุเท่านี้แล้วสมควรที่จะทุ่มเงินก้อนโตกับนักเตะแบบนี้หรือเปล่า แต่ความเป็นจริงครับดีลนี้น่าจะเกิดขึ้นได้ด้วยการการขายนักเตะออกไปก็คือเหมือนขายนักเตะระดมทุนแล้วก็ซื้อไทยอิซัคเข้ามาก็คือการขายดาวินนูนเยสเคียซ่าออกไปพร้อมกับเสนอผู้เล่นส่วนเกินบางรายให้กับนิวคาสเซิลอะไรแบบนี้ ซึ่งหากดูจากดีลล่มของแอนโทนีกอร์ดอนที่เกิดขึ้นในปีที่แล้วนะครับก็เห็นว่าสโมสรก็ยินดีที่จะรับการเจรจาในลักษณะแบบนี้นะครับก็คือในเรื่องของการแลกเปลี่ยนนักเตะตอนนั้นแอนโทนีกอร์ดอนก็มีข่าวสลับสับเปลี่ยนกับทางโจโกเมสนะครับ คำถามก็คืออิซัคอยากย้ายมาที่ลิเวอร์พูลหรือไม่ครับ แม้นิวคาสเซิลจะพัฒนาอย่างต่อเนื่องครับแล้วเพิ่งคว้าแชมป์ ของสโมสรครั้งแรกในรอบ เจ็ดสิบ ปีนะครับในการคว้าแชมป์คาราบาวคัพมาครอบครองขณะที่ลิเวอร์พูลเนี่ยก็มีโอกาสจะลุ้นความสำเร็จมากกว่าครับทั้งในระดับพรีเมียร์ลีกและก็ฟุตบอลยุโรปดังนั้นสุดท้ายแล้วมันอาจขึ้นอยู่กับความทะเยอทะยานของอิซัคนะครับว่าจะผลักดันให้เกิดการย้ายทีมหรือไม่แน่นอนมันไม่ใช่ดีลที่ง่ายครับแต่ถ้ามีโอกาสเพียงน้อยนิดที่อิซัคจะย้ายมาที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลก็ควรจะเดินหน้าเต็มที่ครับ มาปิดท้ายความเห็นนะครับของโจลิมเมอร์แต่ในช่วงท้ายผมจะมีการนำเอา ตัวเลขดีกว่ามา พูดคุยกันว่าเฮ้ยโอกาสในการคว้าตัวผู้เล่นที่ระดับค่าตัวมหาศาลระดับหนึ่งร้อยล้านปอนด์เนี่ยมันเป็นไปได้ไหมเรามาฟังความเห็นของโจลิมเมอร์กันก่อนนะครับ โจลิมเมอร์บอกว่าลิเวอร์พูลแสดงให้เห็นแล้วว่าในซัมเมอร์นี้เนี่ยพวกเขาหมายมั่นจริงจังครับด้วยการคว้าหนึ่งในนักเตะที่ถูกคาดหมายว่าจะเป็นที่สุดในยุโรปอย่างฟลอเรนวิสมานะครับแต่หากลิเวอร์พูลเดินหน้าคว้าอิซัคได้สำเร็จนั่นหมายถึงเป็นการประกาศศักดาอย่างแท้จริงแต่น่าเสียดายที่ความเป็นไปได้ในเดียวนี้อาจหมดไปแล้วอันนี้คือความเห็นโจลิมเมอร์นะ รู้กันอยู่แล้วครับว่าอิซัคคือหนึ่งในนักเตะที่ลิเวอร์พูลเคยพิจารณาก่อนจะดึงดาร์วินนูนเยสเข้ามาในปี สองพันยี่สิบสอง และความจริงคือเวลานั้นน่าจะเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมในการดึงกองหน้ารายนี้ การที่นิวคาสเซิลพัฒนาต่อเนื่องและได้สิทธิ์ไปเล่นยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าหมายความว่าความหวังเดียวของลิเวอร์พูลในการคว้าตัวอิซัคคือนักเตะต้องเรียกร้องขอย้ายทีมเองครับซึ่งณท่าทีนี้ยังไม่เคยเห็นว่าอิซัคจะเปิดเผยท่าทีนี้ออกมาในการให้สัมภาษณ์แต่อย่างใดนะครับ และค่าตัวของอิซัคเนี่ยคาดว่าจะสูงกว่าหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์ที่จ่ายให้วิสเลยด้วยซ้ำนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับหากอิซัคปฏิเสธสัญญาฉบับใหม่กับนิวคาสเซิลที่คาดว่าจะคุยกันในช่วงเดือนสิงหาคมนี้ลิเวอร์พูลก็มีโอกาสที่จะแทรกเข้ามาครับและแน่นอนว่าลิเวอร์พูลก็คงจับตามองสถานการณ์นี้อย่างใกล้ชิดแต่ขณะเดียวกันพวกเขาก็ต้องจัดการเรื่องนักเตะที่จะปล่อยออกไปให้ได้เสียก่อนครับความจริงที่เป็นไปได้มากกว่าในตอนนี้คือลิเวอร์พูลควรขายดาร์วินนูนเยสแล้วนำเงินไปลงทุนกับผู้เล่น ที่มาจากนอกเวทีพรีเมียร์ลีกแทนนะครับนั่นก็คือเหตุผลที่มีข่าวเชื่อมโยงกับอูโกเอดิเก้ที่ฟังดูแล้วเหมือนจะมีน้ำหนักในความเป็นไปได้มากกว่าในตัวของอิซัคนะครับ ก็สรุปแล้วสามคนนี้ไม่ว่าจะเป็นพอลกอสเอียนดอยโจลิมเมอร์เขาพูดคล้ายๆกันก็คือลิเวอร์พูลจำเป็นต้องขายนักเตะออกไปก่อนแล้วก็ดึง คนใหม่เข้ามา ทีนี้อย่างที่ผมเรียนไปจะมาลองยกตัวอย่างตัวเลขเลยไอ้ตัวเลขไม่ใช่ตัวเลข เราเนี่ยขายเคเลเฮอร์ไปแล้วสิบสองล้านปอนด์เนี่ยนี่ค่าตัวโดยประมาณก่อนรวม add-on ถ้าขายคอนซ่าอีกก็คือสามสิบล้านปอนด์ แล้วก็เทรนต์ได้กลับมาก็รวมๆก็สิบล้านปอนด์ตัวเลขนี้รวมกันอยู่ที่ราวห้าสิบกว่าล้านปอนด์นะครับอันนี้เอาตีเป็นตัวเลขกลมๆแล้วกันห้าสิบล้านปอนด์จริงๆน่าจะมากกว่านี้เนี่ยเอาตีไปห้าสิบห้าก็ได้ ทีเนี้ย เราได้เงินมาห้าสิบห้านะครับอันนี้กรณีที่ขายคอนซ่าแล้วนะ อันนี้ยังไม่รวมที่จะขายดาวินนูนเยสอะไรอีกนะครับหลายๆคนนูนเยสเองฮาวิเลียตหรือว่าเฟเดริโกเคียซ่าณส่วนนี้เนี่ยเราน่าจะได้เงินกลับมาอีกก้อนหนึ่งใหญ่ๆเลยนะครับ อ่านดาวินนูนเยสในค่าตัวก่อนรวม add-on ก็อยู่ที่ราวถ้าตีไปเหรอผมห้า สี่สิบแล้วกันผมตีแบบไม่ไม่ได้สูงมากสี่สิบ เอลเลียตอ่ะตีไปสามสิบ เจ็ดสิบเคียซ่าสิบ อ่ะแปดสิบและสามคนนี้รวมกัน สี่สิบ สามสิบอ่ะแปดสิบบวกกับของเดิม ห้าสิบ ห้าสิบห้าก็คือหนึ่งร้อยสามสิบห้าล้านปอนด์อันนี้คือเงินที่จะขายในนักเตะที่อยู่ในทีมชุดใหญ่นะครับอาตีเป็นตัวเลขก่อน หนึ่งร้อยสามสิบห้า จดไว้ก่อน หนึ่งร้อยสามสิบห้า นี่ยังไม่รวม ดาวรุ่งอื่นๆที่มีข่าวที่จะย้ายออกไปนะไม่ว่าจะเป็นเบนโดกนี่ค่าตัวก็อยู่ที่ราวสิบห้าล้านปอนด์ไทเลอร์มอร์ตัน ก็ตีไปประมาณสิบล้านปอนด์นัทฟิลิปโหคนนี้ ผมเอาสักหนึ่งล้านปอนด์แล้วกัน ฮาวิดาวีฮาวิเดวิสที่ตอนนี้อาจจะเป็นข่าวไปยืมตัวแล้วมี เคทกอร์ดอนก็ราวหนึ่งล้านปอนด์รวมถึงคนอื่นมีอย่างโดมินิกกอร์เนสมีลูก้าซิเฟนสันลุคแชมเบอร์อะไรพวกเนี้ย ถ้าขายได้พวกเนี้ยโหรวมๆกันแล้วนะลิเวอร์พูลจะได้เงินกลับมา ไม่ต่ำกว่าหนึ่งร้อยห้าสิบล้านปอนด์เลยนะอันนี้คือรวมในพวกของเคนเลเฮอร์แล้วก็เทรนต์อะไรแล้วนะครับ เท่ากับว่าเมื่อหักอะไรกับทางฟลอเรนเวียส ฟิมปงเคยเคสแล้วเนี่ย ลิเวอร์พูลมีส่วนต่างในการปล่อยนักเตะ กับขาเข้าเนี่ย ไม่เยอะมากเลยนะครับ เราตีไปหนึ่งร้อยห้าสิบแล้วขาเข้าซื้อมาตอนนี้เท่าไหร่ เอาเวียสยืนพื้นไปก่อนหนึ่งร้อยล้าน ฟิมปงยี่สิบเก้า ร้อยยี่สิบเก้าเคยเคสอาตีไปสี่สิบ สี่สิบห้า ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบล้านเท่ากับว่าลิเวอร์พูล ถ้าขายได้อ่ะกรณีที่ขายได้ทั้งหมดหนึ่งร้อยห้าสิบ ซื้อเข้ามาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบตอนเนี้ยลิเวอร์พูลจ่ายใช้เงินไปยี่สิบล้านปอนด์อันนี้ผมตีแบบเอาง่ายๆนะความเข้าใจง่ายๆจะไม่ไปลงลึกถึงว่าเฮ้ยต้องลงในงบบัญชีอะไรเท่าไหร่อันนี้คือตีตัวเลขง่ายๆให้ดูก่อนให้ฟังดูก่อน ยี่สิบล้านปอนด์เท่ากับว่าถ้าเกิดลิเวอร์พูลมีเงินสดที่พร้อมที่จะใช้จริงๆอ่ะ ในการคว้าตัวกองหน้าพวกเขาก็ยังพอมีอยู่นะ เนื่องจากเขาเองพวกเขาเองก็ยังไม่ได้ใช้เงินสดที่ทาง เอฟ เอส จี เคยไปเบิกมาก้อนหนึ่งก่อน อันนี้คือกรณีที่ขายไป ก็เป็นไปได้เหมือนกันนะสำหรับการที่จะดึงกองหน้าหมายเลขเก้าเข้ามาแต่ทีเนี้ย ถ้ามันมีดีลของ มาร์คเกฮีอ่ะตีไปสี่สิบล้านปอนด์มันก็อาจจะเพิ่มในการใช้จ่ายของลิเวอร์พูลและถ้าทาง เอฟ เอส จี มองว่าเฮ้ยสิ่งที่ ทีมงานซื้อขายริชาร์ดฮิลส์หรือว่า อาร์เน่อ สล็อตมองว่าเฮ้ยอิซัค โอเคนะผ่านการวิเคราะห์อะไรมาหมดแล้ว คุ้มค่าที่จะจ่ายก็เป็นไม่ได้เหมือนกันที่ลิเวอร์พูลจะ ยอมทุ่มในการคว้าตัวอิซัคนะครับ คือผมยังยืนยันคำเดิมแหละ ถ้าเกิดขายดาร์วินนูนเยสออกไป แล้วคนที่เข้าใหม่ ที่จะเข้ามาใหม่เนี่ยมันไม่ได้เป็นระดับอิซัค หรืออะไรก็ตามเนี่ยผมมองว่า เราอดทนรอดีกว่าคือถ้าเกิดถ้าไม่ได้อิซัคเรารอเราไม่ต้องไปซื้อใครมาทดแทนอย่างอูโกเอกิติเก้ผมมองว่าถ้าค่าตัว หนึ่งร้อยล้านยูโรอาจจะลดหย่อนเหลือแปดสิบห้าล้านยูโรอะไรได้เนี่ย มันก็ยังแพงไปสำหรับทางตัวอูโกเอกิติเก้แต่ในส่วนนี้ผมก็ไม่รู้หรอกครับว่าในทีมงานวิเคราะห์ของลิเวอร์พูลเขามองในอูกิติไออูโกเอกิติเก้เนี่ยอย่างไรอาจจะมองว่าเฮ้ยเป็น คนที่จะตอบโจทย์ลิเวอร์พูลก็ได้อันนี้ผมก็ไม่ทราบแต่ถ้ามุมมองส่วนตัวผมผมมองว่าชื่อที่จะเข้ามาจริงก็คนแบบอิซัคหรือว่าเป็นฮูเลียนอัลวาเรสอย่างนี้ก็ได้ อืมอะไรประแบบประมาณนี้นะครับก็มองว่าถ้า ถ้าไม่ได้อิซัคก็ไม่ต้องซื้อใครมาครับก็ใช้ เนี่ยก็รอไปก่อนเก็บเงินไว้หาคนที่มันจะ ใช่จริงๆอืมอันนี้ก็คือเรื่อง ราวของกองหน้าเนี่ยวันนี้ก็ยกตัวอย่างมาว่ามันเป็นไปได้ไหมในการคว้าตัว ระดับแข้งหนึ่งร้อยล้านปอนด์ขึ้นไปอีกสักคนหนึ่งนะครับแต่ทีนี้ตอนนี้ข่าวที่ออกมาก็คือไปหนักทางมาร์คเกฮีซะมากกว่าครับกับการมาทดแทนเจเรควอนซ่าซึ่งการย้ายออกของควอนซ่าแน่นอนลิเวอร์พูลต้องมีคนใหม่เข้ามาผมยืนยันเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ มั่นใจเลย ว่าขายควอนซ่าไปแล้วลิเวอร์พูลจะมีกองหลังคนใหม่เข้ามาและกองหลังคนนั้นจะไม่ใช่กองหลังดาวรุ่ง อืม จะไม่ใช่ดาวรุ่งจะไม่ใช่ต้องเข้ามาแล้วเอ้ยรอเรียนรู้จากฟานไดค์เราเรียนรู้จากโคนาเต้ผมว่าเข้ามาแล้วคือเป็นคนที่มีประสบการณ์ดีกว่าควอนซ่าผ่านการลงเล่นเกมระดับสูงมาหลายนัด เป็นแบบนั้น ก็คล้ายๆกับโปรไฟล์ของมาร์คเกคีนี่แหละโอเคในคลิปนี้ก็พอหอมปากหอมคอนะครับก็ขอบคุณทุกการติดตามครับแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าจะมีเรื่องราวดีๆอะไรมาฝากกันก็เป็นข่าวที่ผม ยืนยันว่าเออ ผ่านการวิเคราะห์ มาแล้วว่าเฮ้ยเป็นข่าวที่มีความน่าเชื่อถือนะไม่ใช่ข่าวที่เออหยิบจับอะไรแล้วมาเล่าให้ฟังไม่ใช่ผม เออด้วยวิญญาณเป็นนักข่าวผมก็จะนำเสนอข่าวที่มันมีน้ำหนักจริงๆหรือว่าเป็นข่าวที่สื่อกระแสหลักเขาเล่นกันนะครับ โอเคคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม hossalonso ไปแล้วแล้วเจอกันใหม่นะครับขอบคุณทุกการติดตามอีกครั้งหนึ่งสวัสดีครับ